เพิ่งตื่น <laughs> โอเค จาก part ที่แล้วที่ผม สร้างตอนนั้นไปเนาะ ผมก็ เอ เอฟ เค มาสักพักหนึ่งแล้วผมก็ตอนแรกว่าจะ นอนพักแหละ แต่แบบก็หลับยาวไปเลยนะ หลับตอนไหนไม่รู้ <laughs> หลับหน้าโต๊ะคอม ก็เลยโดนเด้งออกจากเซิร์ฟ แล้วผมไม่รู้สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างละ เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาทำอาชีพไอ้เจ้า แมสันกันคือเราจะเอาหินไปแลกเป็น emerald แล้วก็เอา emerald มาซื้อเป็นบล็อกควอตซ์อีกทีนึงนะฮะ เพื่อที่เราจะได้มีควอตซ์ ในการสร้างต่างๆนานาเนาะ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันสามารถแลกได้ คือผมรู้มาจากช่องพี่แท็กเนาะแท็กโก้สิบแปดสองหกอะไร เดี๋ยวสิ่งที่ผมต้องทำตอนนี้ก็คือให้มันปั๊มลูกก่อนเนาะ โดยที่ผมจะขออนุญาตยืมวางเตียงแถวๆนี้ ก่อนละกัน เดี๋ยวผมวางอาชีพแถวๆแถวๆไหนดี แถวๆไหนดี แถวๆนี้ก่อนละกัน อ่ะวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิดนะฮะ อันนี้ผมเปิด Google ให้ดูเลยนะ จะเห็นได้ว่านี่เห็นไหมตรงนี้ ผมต้องเอียงคอใช่ไหมเนี่ย เราสามารถเอา clay block stone หรือแม้กระทั่งขยะพวกบล็อกหินที่เราไปขุดมา เอามาแลกเป็น emerald ได้เห็นไหม แล้วนี่เห็นไหมดูสิ่งที่เราสามารถแลกได้บล็อกเทราคอตตาแล้วก็เทราคอตตาแบบสีตรงนี้ แล้วก็บล็อกควอตซ์ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะ ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันแลกได้ จนกระทั่งผมดูคลิปของพี่แท็กอ่าก่อนแกจะปิดซีรีส์อ่ะเออโอเค เดี๋ยวผมจะมาทำตัวนี้ต่อนะฮะ ไป เดี๋ยวผมไปแลกเอาอาหารสักหน่อยละกันเนาะ มันขายแต่สิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่ยอมเก็บอ่ะ ถ้าเกิดผมโยนพายฟักทองเข้าไปมันจะเอาไหม ถ้าผมโยนไปอย่างงี้ มันไม่เอาอ่ะ มันเอาแต่แบบ พืชผลน่ะ โอ้ my god ว่าแต่ขนมปังมันเก็บไหมเดี๋ยวขอลองก่อนนะ เฮ้ยเก็บเก็บเก็บยูเก็บยูเก็บยูเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราแลกเลยเราแลกเลย โยชาวบ้านสวัสดีฮะ มาขอเราต่อไปเป็นขนมปังนะขอร้อง ไม่ใช่ เออ ผมต้องหาผลผลิตอ่ะหาผลผลิตมาแลกมันนะ เพราะผมจะไปหาจากไหนเนี่ย อ้อ ข้าขอแค่ขนมปังจริงๆอ่ะ สวัสดีฮะ ไม่มัน มันไม่รับอ่ะ เอ๊ะแป๊บนึงนะ <laughs> Google แป๊บ อ่า ที่มันรับแลกที่มันรับแลกจาก emerald เป็นขนมปังอ่ะมันอยู่ขั้นไหน ผมอยากรู้แค่นี้ โห ไม่ปกติขนมปังมันต้องอยู่ขั้นนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ไอ้ที่เราเล่นในเกมมันไม่โผล่ให้อ่ะ เนี่ยดูดิดูดิมันไม่โผล่ให้เลยอ่ะหรือผมต้องแลกแอปเปิลเหรอ เนี่ยมันไม่มี มันไม่มีเลยอ่ะ มันไม่มีขนมปัง ขนมปังผมหาย โยนแอปเปิลให้ชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่เก็บด้วยนะประเด็น อ่าตอนนี้มีเออ brick เหรออ่าโอเคมีแต่ brick อ่าแลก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 มาแลกมาแลกมามันน่าจะมีอ่าเราต้องการเทเลคอตต้ามาสร้างบ้านให้มันเนาะ อ่า chisel นี่ไงที่ผมบอกนี่ไง <laughs> เอา stone มาแลก emerald ได้จริงด้วย โอเคเดี๋ยวงั้นผมจะเสี่ยงดวงนะฮะ เรามี emerald เหลืออยู่แค่นี้ผมจะเสี่ยงดวงแลกไปเรื่อยๆจนถึงจนถึงขั้นสุดไปเลยมันต้องมันต้องมีจุดหนึ่งที่เราสามารถแลกเทราคอตต้ากับมันได้ผมคิดว่าอะ deep deepslate เอามาทำไมไม่ได้ใช้ นี่ไงจะ สีไม่สวยเลยมามาเอาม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 า เอามามาอนาคตเดี๋ยวมันจะเป็นอ่าแร่ Nether quartz เนาะ ไม่ใช่แร่สิบล็อกควอต ฮ่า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 นี่ไง เย่ part หน้าเราได้ใช้แล้วนะฮะในการสร้างอ่าบล็อกเอ้ยไม่ใช่บล็อกสร้างที่แลกสมุดโดยบล็อกควอตนะฮะเราไม่ต้องไปตามหาใน Nether แล้ว ดีเหมือนกันอู้ โอ้ของดีอันนี้ของดีสร้างสวย ผมอยากได้แบบเทราคอตต้าสีคงสีขาวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีตอนนี้มันยังไม่มี สงสัยแล้วจะต้องรอไอ้พวกลูกชาวบ้านไปไหนละ สงสัยว่าจะต้องรอลูกชาวบ้านอีกสามตัวที่มันเพิ่ง มาเนาะตรงนี้มันเป็นทางลงไปอ่าฟาร์ม เอ็กซ์ พี ซอมบี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะแบบทำแบบอ่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ผมวางไปก่อนนะ วางให้เห็นเออ ชาวบ้านอยู่อยู่อยู่เราไปหน่อยเราไปหน่อยประมาณนี้เนาะ ซึ่งบ้านมันจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายหรอกแต่ จะทำให้มันสวยสักนิดนึงละกันประมาณนั้นที่นอนชาวบ้านเอาไว้สักแถวแถวแถวๆนี้ โอเคอยู่เนาะทุบตรงนี้ออก วางเป็นบล็อกอื่นตรงนี้ วางกั้นไว้แบบนี้เดี๋ยวระฆังเอาตั้งไว้แถวๆตรงนี้ละกัน ระฆังใช่ไหม โย เดี๋ยวถ้างั้นสิ่งที่ผมทำได้ในตอนนี้ก็คือ รอชาวบ้านมันปั๊มลูกอย่างเดียวเลยนี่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 ออกมาเยอะๆเลยต้องการเยอะๆเลยเพราะว่ามันต้องใช้จริงๆว่ะ เรามีเหล็กไหมขออนุญาตตักลาวาสักแป๊บหนึ่งสิขอตัวหนึ่งที่แบบมีประโยชน์มีประโยชน์หน่อยอ่ะไม่เอาแบบนี้ไปขอโทษนะ ข้ารู้ว่าข้าทำใจไม่ได้ แต่ เพื่อ ขนมปังของข้า ทำเหมือนไม่รู้สึกผิดเลยเลยผมไป <laughs> ตอนนี้คือวุ่นวายมากนะฮะ ผมพยายามหาเทราคอตต้าสีสว่างสว่างอยู่ จริงๆมันก็มีอันนึงแหละที่เป็นอ่า light gray แต่ว่ามันก็ไม่ได้สว่าง <laughs> เลย มันออกจะมืดด้วยซ้ำโอ้โหบล็อกเดิมนี่หว่า เนี่ยดูบล็อกแต่ละอันมันให้ผมมาสิ เอาเอามาทำอะไรเนี่ยฮะ เนี่ยมันมีแต่อย่างเงี้ยเห็นไหม light gray เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย ขอแค่สีใสกว่านี้สักหน่อยนึงอ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมยังหาไม่เจอสักตัวหนึ่งเลย เอาสิวันนี้ผมจะหาตัวกับผมจะได้อ่ะ เอาสิ <sighs> ผมท้อวะ ไม่เจอเลยอ่ะโหเยอะแบบชาวบ้านเยอะขนาดนี้ไม่เจอสักคนหนึ่งเลย เยี่ยมมากสุดยอดครับทำดีทำดีสุดๆไปเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ผมจะไม่รอแล้วผมจะเริ่มจัดพื้นที่แล้วทีนี้ ว่าแต่ โหหนึ่งบล็อกไอ้เทราคอตต้านี้บล็อกเทราคอตต้าปะใช่แพงมากนะฮะ แล้วประเด็นคือแลกได้อย่างช้าด้วยตัวหนึ่งแลกได้สิบสองเองอะ เฮ้ยผมวางถี่ไปปะเดี๋ยวเดี๋ยวนะถ้าบอกวางห่างกันสักสามบล็อกน่าจะได้ไหม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามปะไม่น่าจะห่างเกินไปนะฮะตับปะดาปะดาโย ลบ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 เพอเพอเยอะกว่าตรงนี้อีกเนี่ย <laughs> ไอ้เกตโกเลมอะแล้วก็อันสุดท้ายวางไว้ตรงนี้โอเค รอบนี้ไม่ได้ผมไม่รอแล้วนะ <laughs> ทุบออกย้ายเตียงสักนิดนึงแล้วกันเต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  มาเตือนเตือนอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนขอย้ายเตียงก่อนไปโยลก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 อืมมันเข้ากันไหมอ่ะอืมมันมีสีอื่นไหม แบบสีอะไรเนี่ยเอาเอามาลองสิอืมก็ดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะถ้าใช้บล็อกนี้น่าจะออกมาดูดีขึ้นนิดนิดนึงแหละมั้งโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์ม emerald แล้วเอามาแลกบล็อกพวกนี้ก่อนเลยละกันเนาะ ตัดภาพลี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 เสียเวลามากตรงนี้จริง ท่านผู้ชมดูนี่นะฮะ อันนี้คือผมกำลังทำ background นะ ไอ <laughs> โอ้ยตอนที่เราหามาอย่างยากพอเราแบบถอดใจจะเห็นไหมนี่คือผมใช้สีดำแล้วนะ แล้วสีขาวเพิ่งจะมา โอ้ย ต้องเปลี่ยนอีกโอเค แต่ก็เป็นเรื่องดีนะฮะ ได้สีขาวมาแล้วนี่มันจะได้สวยขึ้นเยอะเออโกรธโกรธชาวบ้านตอนเนี้ย ฮัลโหล <laughs> นี่อัปเดตนะฮะตอนนี้ผมก็แลกมาจำนวนประมาณนี้ใช้เวลาหลายวันมากนะหลายวันในเกมมากกว่าที่แลกมาได้ขนาดนี้แล้วก็นี่มีเก็บในนี้อีกนิดหน่อยเนาะสำรองไว้ โดยที่ตรงนี้ผมก็ออกแบบคร่าวๆแล้วก็จะประมาณนี้สำหรับทางเข้านะฮะส่วนหน้าต่างผมก็จะทำแบบนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวอย่างแรกเลยผมขออนุญาตทุบคอนกรีตพวกนี้ออกให้หมดก่อนนี้เสียดายอ่ะ ตอนแรกผมตัดใจไปแล้วนะ <laughs> ตอนแรกผมตัดใจไปแล้วนะว่าแบบ เออไซยันก็ไซยันวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ผมทุบออกไปด้วยเลยละกันเนาะ รีบทุบแล้วรีบวางเดี๋ยวชาวบ้านมันหล่นลงไปหล่นลงไปด้านล่างปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บไหนไหนอยู่อยู่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไปไป ไปไหนก็ไปโอเคตอนนี้ไปทางลงไปเนาะทุบประตูออกแบบนี้ต่อขึ้นมาแบบนี้ตึ๊บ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 ปึ๊บโอเคโหกลางคืนแล้วอ่ะ ผมยังทำอะไรไม่ถึงไหนเลย เฮ้ยได้อยู่นะ โอเคปะ <laughs> ผมคิดว่าเนาะสร้างเสร็จน่าจะออกมาดูดีมากๆอ่ะ ขอดีไซน์ตัวนี้แบบแป๊บนึงปั๊บ ปั๊บแล้วก็ดำแบบนี้ปั๊บปั๊บอ่าได้ขยายออกไปอีกเยี่ยม ผมรู้สึกว่าเวลาสร้างเสร็จอาคารตรงนี้จะเป็นอาคารที่ดูรวยที่สุดในหมู่บ้าน <laughs> แต่มันก็สมฐานะจริงแหละแม่งแบบแพงมากนะฮะ เดี๋ยวทางนั้นตรงนี้ผมวางคร่าวๆเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะต้องก่อสร้างขึ้นเป็นเอ้ย <laughs> ก่อสร้างขึ้นนะฮะทีนี้โอ้สวัสดีฮะ ไปเลย จิว งั้นเดี๋ยวตรงนี้ขอเวลาสักครู่แล้วกันเนาะ ว่าแต่เราทำหลังคาขึ้นยังไงวะเนี่ย น่าสนใจแฮะเดี๋ยวผมรู้สึกว่าหน้าต่างมันจะเยอะไปไหมอะ ไม่คือผมรู้สึกว่าหน้าต่างมันจะเยอะไปแล้วแบบมันจากสวยๆจะทำเป็นไม่สวยไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอเค แบบนี้น่าจะดีขึ้นเนาะตรงนี้เป็นหน้าต่างตรงนี้ปิดไปตรงนี้เป็นหน้าต่างตรงนี้ปิดไป หน้าต่างปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างโอเค อีกยาวไกลนะฮะ จริงๆก็ไม่ยาวไกลขนาดนั้นหรอกแค่ปิดกำแพงเฉย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ตอนนี้อ่าผมพยายามอ่าจัดอันนี้ใหม่อยู่เนาะ เนื่องจากแบบอยากให้ตรงกลางเป็นที่วางระฆังอะไรอย่างนี้ไง ไหนๆแล้วก็ขยายอาณาคงอาณาเขตอะไรของเราแล้วด้วย ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะเลยเนาะแต่ว่าไอ้ตรงที่นอนนี่ผมยังไม่ได้เคลียร์รอเคลียร์รอบสุดท้ายเพราะว่ามันต้องมีการทุบตรงทุบเตียงอะไรอย่างนี้ด้วย ปักท็อตตรงนี้อย่างนี้ ปักยากจริงๆต้องมากระโดดอย่างเงี้ยปักยากจริงกว่าจะได้แต่ละจุดเนี่ยโอ้โห เออต้องแบบนี้สิ เรียบร้อย ว่าแต่อ่าคอนกรีตสีดำเรายังไม่ได้แลกมาเลยใช่ไหมว่าแต่ชาวบ้านหายไปไหนตัวหนึ่งเนี่ย สองตัว วัดมันหายไปไหน มันหายไปไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่เองไอ้อยู่ทางเข้าตรงนู้นก็มีไม่ยอมไปนะอีกตัวนึงไม่โอ้ โอ้ซอมบี้ถือดาบเยี่ยม หายตัวนึงไม่เจอไอ้ตัวนึงมันไปอยู่ไหนอะ อย่าบอกว่าเป็นตัวคอนกรีตสีดำนะเพราะผมหามาสักพักนึงคือหาไม่เจอเลยอะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตัดภาพแล้วกันเนาะ ขอผมแลกสีดำสักแป๊บนึง <laughs> โอเคนะฮะหลังจากที่ผมอ่ะแลกไปตรงนี้เดี๋ยวอ่าเรื่องดีไซน์ เอาไงดีเนี่ย ทำมาอย่างนี้แล้วก็แบบปูหลังคาปิดแบบนี้หลังคาอาจจะไม่ต้องสวยมากเนาะข้างนอกแบบเอาแค่ข้างในให้มันดูแบบ ก็พอแล้วประมาณนั้น ที่ผมตั้งใจไว้เออ เดี๋ยวผม ทำตนเอ้ยพอผมปิดคลิปนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะต้องแบบฟาร์ม emerald อีกสักแป๊บนึงแล้วผมก็จะต้องมาสร้างอีกอันนั้นต่อเนาะทีนี้ไอ้ที่แลกสมุด enchant โดยที่ผมมีคอนเซปต์แล้วแหละว่าผมแบบจะสร้างเป็นคล้ายๆแบบไอ้อะไรวะ อธิบายไม่ถูกแค่แบบ อืม สักครู่ <laughs> นี่นะฮะ เห็นไหม แต่ว่า จะไม่ได้แบบอลังการขนาดนี้ อันนี้คือมันอลังการเกินไป ผมคงสร้าง ผมคงน่าจะสร้างไม่ไหว แต่คร่าวๆจะเป็นแบบทรงๆนี้เนาะ คือเป็นแบบวงกลม วงตรงนี้ นะฮะ โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวผมโดดลงไปข้างล่างนะฮะ วิ่ง ฮ่าฮ่า สุดยอดไหม เข้ากันมากกับชุดของอาชีพชาวบ้านนะฮะ สวัสดีฮะ ว่าไงเอ่ย กว่าจะเสร็จ โอ้ มันเสียเวลานานมากก็เพราะไอ้เวลา แลกกับไอคอนกรีตเนี่ย ด้วยความที่มันมีไอ้แบล็กตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย แลกทีได้แค่สิบสองเอง เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเวลาไปพักเบรกสักแป๊บนึง แล้วก็กลับมาฟาร์ม emerald แล้วเอามาแลกเป็นเลย อ่า ในโทคงในโทควอตอะไรอย่างงี้เรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ โอเค อวดคนใน ดิสคอร์ด ดีกว่า ไม่ไหว กว่าจะเสร็จไอ้บ้าเอ้ย